เตรียมมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ที่ได้รับผลกระทบค่ะ ซึ่งจะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ 3,000 บาททันที ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตรงนี้ด้วย ล่าสุดนะคะ นายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งการค่ะ เร่งดำเนินการเยียวยาบรรเทาภาระ ซึ่งรัฐบาลนะคะ เตรียมที่จะจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาท ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของมาตรการเร่งฟื้นฟูในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งหมด 8 มาตรการเร่งด่วนมีมาตรการอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ เอาละค่ะ ล่าสุดก็มีข้อมูลข่าวสารในส่วนของน้ำลดที่จังหวัดภาคใต้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วม ล่าสุดค่ะ ศูนย์ติดตามแล้วก็แก้ปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เห็นชอบในหลักการมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ก็คือน้ำท่วมทางภาคใต้นี่แหละค่ะ ครัวเรือนละ 3,000 บาท โดยมีเงื่อนไขต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงาน แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไว้ โดยคาดว่าเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบด้านการเกษตร รวมประมาณอยู่ที่ 1 ล้านกว่าครัวเรือน ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เกษตรกรด้านพืชค่ะ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนี่แหละ 565,565 ครัวเรือน ด้านประมงนะคะ 65,239 ครัวเรือน ด้านปศุสัตว์ค่ะ 448,432 ครัวเรือน ซึ่งวงเงินตรงนี้จะช่วยเหลือครัวเรือนละ 3,000 บาท ทั้งนี้นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมีการจัดทำรายงานนำรายละเอียดทั้งหมดเสนอต่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เพื่อให้พิจารณาเสนองบประมาณตรงนี้ในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ในปี 2568 ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบในลำดับต่อไป ก็ยินดีไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ส่วนมาตรการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในลำดับแรกๆต้นๆเลยก็คือ ตอนนี้รัฐบาลมีการอนุมัติงบจากทางครม.จัดสรรงบกลางออกมาอยู่ที่ 3.8 พันล้านบาทค่ะ เร่งเยียวยาช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาททันทีนะคะ ซึ่งเป็นการสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ส่วนมาตรการฟื้นฟูคนหาดใหญ่แล้วก็ผู้ประสบภัยทางภาคใต้ ก็มีออกมาทั้งหมด 8 มาตรการดังนี้นะคะ 1 ค่ะ มาตรการในการพักหนี้พักเงินต้นพักดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งให้ทางธนาคารพาณิชย์ แล้วก็ธนาคารของทางภาครัฐค่ะ รายละไม่เกิน 1 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 1 ปี 2 ในเรื่องของเงินกู้นะคะ เงินกู้เพื่อการเลี้ยงชีพ แล้วก็ประกอบอาชีพอยู่ที่ 100,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ระยะเวลาในการกู้เนี่ย3 ปี แล้วก็ 3 ค่ะ เป็นการกู้เงินเพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัย 100,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 1 ปี กู้ได้ไม่เกิน 3 ปีนะคะ